วันนี้จะรีวิว
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว
ตุ๊กตาบอลเต้กับสีทาบอกเลยเย้
ตัวไม่ได้ค่ะเรือ เย้
โอ้โห เพื่อนๆจ๋า วันนี้สองสาวพร้อมใจกันเปิดคลิปให้แม่เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สองสาวจะมารีวิว ระบายสีตุ๊กตาปูนปัตเตอร์นั่นเองโอ้โหเราได้มาเยอะมากๆเลย จากงานวันเด็กใช่ไหมคะพี่ชามีอ่าเราไปวันเด็กกันมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่าเอ้ย นับกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดกับของมินดาใช่ไหมคะอ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะอ่าแต่ว่าวันนี้เรามี
แม่จ๋า
อ่าระบายสีตุ๊กตาปูนปัตเตอร์โชว์เพื่อนๆนี่เลยตัวแรกค่ะ สิงโตเจ้าป่า
แล้วพอดีก็เอาเห็นเขาเจียว
และนี่ค่ะ กบอ๊อบอ๊อบอ๊อบ นี่อะไรเอ่ย
หมูเด้ง
ฮิปโปหมูเด้งนั่นเอ
หมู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 เด้งหมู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 เด้ง
ง โอ้โห โอ้ยทางนี้พร้อมเต้นโชว์ทันทีค่ะ
อ๊อบอ๊อบ
อ่าแล้วนี่อะไรเอ่ย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ตัวนี้ดูโหดมากเลยนะ แม่ว่าโหดมากเลยจ้ะตัวนี้ดูสิ
อันนี้ก็ไดโนเสาร์อันนี้หอยทาก
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้ไดโนเสาร์เหมือนกันแต่ดูน่ารักป่องปองมากเลยดูสิจ้า
อันอันนี้หอยทาก
จ้าน่าจะกินเยอะนะพี่สาวตัวเนี้ย <laughs> ดูสิจ้าอ้วนปุกปุยเชียว <laughs> แล้วก็นี่หอยทากสเมลโอ้ น่ารักมากของมินดาล่ะนี่สิงโตของพี่สาวความแตกต่าง อันนี้ของมินดา ของมินดาไอของมินดาน่าจะกินข้าวเยอะนะจ๊ะสิงโตตัวอ้วนขนฟูเหมือนกันเลย อันนี้ค่อนข้างจะแบบหุ่นเพรียวนะจ๊ะสิงโตเจ้าป่าตัวนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นสี ที่เขาแจกมานะกับปูนปัตเตอร์เลย สีอะคริลิก สีน้ำอะคริลิกนะจ๊ะ นี่แล้วก็พู่กันนั้นเรียบร้อยเดี๋ยวแม่จะผสมสีให้เด็กๆกันค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราระบายให้หมดเลยนะ เย้ มินดาจ๋ามินดาจะระบายสิงโตตัวนี้ก่อนใช่ไหมจ๊ะสิงโตปุกปุยอ่าตอนนี้แม่ก็ผสมสีให้เด็กๆนะคะ เรียบร้อยเท่าที่ได้นะ เพราะมันไม่มีสีขาวค่ะ ถ้าสีขาวเราจะได้สีเพิ่มขึ้นอีกแบบเป็นสีพาสเทลเยอะมากๆ แต่มันไม่มีอ่ะเพื่อนๆเสียดายมาก เราก็ผสมได้เท่านี้นะคะ อันนี้สีเทา แม่ผสมอ่าสี
แม่
แดงกับสีน้ำเงิน
เร็วเอาสีเทามา
ได้เป็นสีเทานะคะ ส่วนสีส้มอ่าสีแดงกับสีเหลืองผสมกันได้ส้มนะคะ ส่วนสีน้ำตาลอันนี้แม่ผสมสีแดง
แม่ใครตามมาสีดำอ่ะ
น้ำเงินแล้วก็เหลืองนะคะ สามสีได้เป็นสีน้ำตาลอันนี้สีม่วง
เหลือใคร
ผสมสีน้ำเงินกับสีแดงสองสีเท่านั้นค่ะ ได้เป็นสีม่วงนะ เอาเท่าที่ได้ค่ะ สีดำไม่มีอะพี่สาว สีน้ำตาลแทนก็ได้เนี่ย สีน้ำตาลใช้ระบายทาตา เนี่ยลูกเอาไปกันเลยค่ะพี่สาวจะระบายหมูเด้งจ้ะโอ้ยดูสิจ้าปาดไปแล้วหนึ่ง อามินดาจิ้มสีเหลืองไปก่อนแล้ว เอาทาตรงไหนมินดา อุ้ยหัวสิงโตสีเหลืองเลย <laughs> โอ้ โอ้ยเจอมีดูน้องละเลงหน้าสิงโตไปหมดแล้วค่ะ โอ้โหมินดาของเราไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ
ดูหมูเด้ง
มินดาของเราไม่ทำให้ผิดหวังจ้ะ
ไม่รู้จัก
โอ้นี่หมูเด้งของเรา โอ้โหพี่สาวจ๋า สุดยอด
แม่สุทาปากก่อนนี่จะเอาให้ปากสีแดง
ได้จ้ะ สีแดง โอ้พี่สาวจ๋าทำไมหมูเด้งปากแดงขนาดเนี้ย
ก็หมูเด้งทำปากอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้นึกว่าพี่เงาะป่านะจ๊ะปากแดงแดงดูสิจ๊ะโอ้โหหมูเด้งของเรา โอ้ยมินดาตั้งใจใหญ่เลยอะ สิงโตเจ้าป่านะมินดา
ไปชุบทองคำมา
โอ้ยชุบทองคำมาจ้ะสีเหลืองอ่อยเลย <laughs> นี่หมูเด้ง เราได้ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์มาจากงานวันเด็กเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นด่านอื่นนะ เราเลือกที่จะเก็บปูนปลาสเตอร์กลับมาบ้านเต็มกระเป๋าเลย <laughs> นะคะ เพราะว่าเด็กๆค่อนข้างเยอะค่ะ ไปต่อคิวเล่นอย่างอื่นโอ้ยแม่ว่าเด็กๆงอแงแน่ๆ
แม่ขนตาสีส้มได้ไหม
ได้ค่ะ เด็กๆต้องงอแงแน่ๆค่ะกว่า
มันคือเทคเกต
กว่าจะได้เล่นครบทุกอย่างนะคะ เพราะเด็กค่อนข้างเยอะแล้วแถวก็ยาว นะคะ เราจึงเลือกสิ่งที่มาเล่นที่บ้านได้อ่าแล้วเด็กๆบ้านนี้ก็ชอบระบายสีปูนปลาสเตอร์อยู่แล้ว โอ้โหมินดาสวยมากจ้า เละตุ้มเป๊ะเลยจ้ามินดา
เย่
<laughs> โอ้ยแต่สวยเหมือนกันนะจ้ามินดาเนี่ยเหลืองอร่ามดังทองคำเลยนะจ้ามินดา
Wow.
โอ้โห พี่หมูเด้ง อุ้ยหูสีส้มเหรอจ๊ะพี่เชมี สวยจังเลยนะจ๊ะหูหูสีส้มเหรอจ๊ะเอ้ยตา แม่มองผิดว่าตาสีส้มนะจ๊ะ
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
หมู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 เด้งหมูเด้งหมูเด้ง
แม่หมูเด้งหนูตามได้อย่างเงี้ย
อืมจ้า หมูเด้งเขาน่ารักนะ
มันน่ารัก
นี่ค่ะ เด็กๆให้แม่ระบายไดโนเสาร์ตัวนี้ให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าฝีมือแม่จะเป็นยังไงนะคะ สีน้ำ <laughs> สีน้ำนี่เป็นสีที่ยากเลยนะคะแล้วแม่ก็ไม่ได้ค่อยมีพรสวรรค์ด้านศิลปะซะด้วยสิ
รสชาติที่เธอชอบนี้ล่ะ
<laughs> จ้ามินดา ปลายพู่กันมันแบบไม่ค่อยดีด้วยนะเด็กๆ พู่กันแบบว่ากระจายมากเลยอ่ะ <laughs> ดู <laughs> สีน้ำยากอยู่แล้ว เจอพู่กันไปนี่โอ้โหลำบากกว่าเดิมค่ะดู
ไม่เห็นลำบาก
<laughs> มันมันชี้ออกเต็มเลยลูกเรา control ยาก
แม่ดูชี้ออกเต็มเลย
อืมมันจะกระจายเปื้อนไปทั่วไง
ที่ฐานเป็นน้ำสีแดงอ่ะ
ได้จ้ะสีอะไรลูกได้หมด เดี๋ยวมาดูฝีมือแม่กันค่ะ เด็กๆหลายๆคนนี่มีพรสวรรค์เรื่องศิลปะนะคะ เอาจริงๆยังทำสวยกว่าผู้ใหญ่อีกอะ <laughs>
อืม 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 โอ้ยว่าถึงจะว่าตัวอยู่แล้วอ่ะ
น่าเสร็จแล้วอะค่ะ
อืมน้องระบายสวยอยู่แล้วอะไรนะจ๊ะพี่สาวอุ้ยพี่สาวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไหนไหนไหนเดี๋ยวไปดูของพี่สาวกันเพื่อนๆหมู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 เด้งหมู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 เด้ง
อยากเป็นสิงโตเป็นยังไงอ่ะ
โอ้โหทำไมหมูเด้งกับคนระบายนี่มันน่ารักเหมือนกันเลยจ้าจ่องจองมาก
อยากเป็นสิงโตเป็นยังไงอ่ะ
นี่นี่สิงโตเหรอจ๊ะ
มาดูหมูแดง
ข้าคือสิงโตเจ้าป่านะจ๊ะมินดา
ไม่คนแรกของฉันนี่
เออจ้า
ของฉันมาเลย
เอออย่าจ้า
เขาทำไมสิงโตของไม้ถึงไม่ชุบทองคำมาอันนี้
ต่อไปพี่จะมีอะไรจ๊ะ
หอยทาก
หอยทากสเมลโอ้ยจ้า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 มือเราล้างออกได้ลูกสีน้ำอะล้างออกได้ง่ายมาก
เอาเอาสีส้มตรงเนี้ยตรงนี้คือเอา
ได้จ้าโอ้จ้าว้ายมือมือเธอน่ะ <laughs> มือเธอเปื้อนแตะไปแล้วพี่สาว <laughs> นี่สีส้มนะจ๊ะพอไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่ผสมให้ใหม่อีกดูเหมือนจะไม่พอหรอกเนี่ยแม่ผสมไม่เยอะ
โอ้ใช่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 
ตัดภาพมาที่มินดาค่ะโอ้โหสิงโตหนึ่งตัวยังไม่เสร็จนะจ๊ะมินดาแบบว่าปราณีตมากงานละเอียดนะจ๊ะมินดาบอกโอ้ยสมาธิดีมากๆเลยจ้ะเด็กๆใช่ค่ะเด็กๆได้ระบายสีอย่างเงี้ยมันดีมากเลยอุ้ยดูมือพี่เชอร์มีแบบว่าศิลปินตัวจริงเลยจ้ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
<laughs> อ่ะต่อเลยจ้ะสเมลหอยทากจ้ะ มาต่อกันที่ของแม่นะจ๊ะ แม่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าลูกอุตส่าห์ให้ความไว้วางใจ
แล้ววันนี้ก็ทำให้ดีที่สุด
มอบ จ้ะลูกของแม่อุตส่าห์ไว้วางใจมอบอ่าไดโนเสาร์ตัวนี้ให้แม่นะจ๊ะ <laughs> จริงไหมจ๊ะพี่สาว
แล้วสีส้มมันไม่พออีกแล้วอ่ะ
อืมได้ได้เดี๋ยวแม่ผสมสีส้มให้ใหม่ โอ้โหเพื่อนๆจ๋าสิงโตมินดานี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วระบายฐานเรียบร้อยเหมือนพี่สาวเลยนะ <laughs> นี่น่ารักมาก
เฮ้ยตรงนี้มันจะหลุด
ไหนลูกไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอกโอ้น่ารักมากเก่งเก่งเก่งต่อไปมินดาเอาอะไรมานะ
เนี่ยกบ
กบอบอบอุ้ยยิ้มแฉ่งเลยอ่าจัดไปพี่สาวหอยทากมินดาเป็นกบนะคะ ตัวที่สองอ่ะพี่สาวสีส้มแม่ผสมให้ใหม่แล้วพร้อมแล้วจัดเลยจ้ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ดึงดึงดึง
เอาซื้อของมาเหรอ
ดึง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 
ซื้อสามกล่องนี้เอาซื้อมาหน่อยสิ
ดึง แม่เขาให้มาสี่กล่องใช่ไหม
จ้าจ้านี่นี่นี่ขาของไดโนเสาร์
แม่จ๋า
โอ้ยมินดากบของมินดาน่ารักมากมินดาจ๋าตากบอย่าลืมมาสีอ่าอุ้ยสีเขียวโอเคจ้า <laughs> จ้าลูกสีเดียวหมดเลยจ้าเก่งมาก <laughs> แม่กำลังจะพูดว่าเอาสีดำหรือสีอ่าเข้มๆนะจ๊ะไม่ทันแล้วจ้ะมินดาของเราละเลงสีเขียวไปเรียบร้อยแล้วจ้าเก่งมากเก่งมากลูกโอเคโอเคไม่เป็นไรไหนพี่สาวล่ะอุ้ยนี่ระบายตาหอยทากสีอะไรเอ่ย
ม่วง
อุ้ยสีม่วงม่วงหรือเปล่าโอ้ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยสวยตาวิ้งวิ้งเลยอ่ะ
Wow. เออ
โอ้โหหอยทากปากแดง
ไอ้ถ้าทำปากเนี่ย
อุ้ย ปากยังไงจ๊ะเออยิ้มใช่ไหมจ๊ะเออเอาเหมือนกันเลยจ้าคนคนระบายกับหอยทากอะจ๊ะน่ารักเหมือนกันเลย
แม่ แม่จ๋าตัวเขาเสร็จแล้วนี่
จ๋า โอ้โหเพื่อนๆจ๋ามินดานี่แบบสมาธิดีมากไม่พูดไม่จากับใครทั้งนั้นเลยนะจ๊ะตั้งหน้าตั้งตาระบายคนเดียวไม่พูดกับใครเลยพี่สาวดูมินดาสิจ๊ะ อุ้ยเก่งมากนะจ๊ะ
แล้วนี่ก็เหมือนกัน
อุ้ยโพลี่พี่สาวยังยังพูดอยู่ยังพูดกับแม่อยู่แต่พี่สาวก็ตั้งใจนะอุ้ยนี่ไงฐานสีม่วงอุ้ยตัดกับอาตัวสีเหลืองสวยเลยจ้าหอยทากแจ่มมาก
Wow.
เต้นอุ้ยหอยทากของพี่เชอมีค่ะเพื่อนๆไหนจ้าพี่เชอมี อุ้ยมันจะกัดแม่ไหมเนี่ย
กัด
อ้าย อุ้ยกัดแม่ไปแล้วหอยทากอะไรดุมากเลยโอ้ยคนทาก็น้ำมูกไหลนะจ๊ะ ไหนแม่ขอดูหอยทากหน่อยหอยทากใจดีไหมอะ
ดี
โอ้ยหอยทากโอเคหอยทากใจดีเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าฝีมือพี่เชอมีหอยทากจ๋าไปนอนรอกับเพื่อนๆก่อนนะจ๊ะอยู่ตรงนี้ขอกฟี
วี แม่แม่
ขอกฟีรอเพื่อนๆนะ
แม่
อะไรจ๊ะมินดา อุ้ยมือมือเธอเป็นเสือน้อยเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้ยเละตุ้มเป๊ะค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ยสาวมินดานะคะนี่กบของมินดาเสร็จแล้วใช่ไหมมินดาดูสภาพมือแบบอือหือนี่นี่ค่ะ
ไปน้องเอา อีกอ่ะ
กบของมินดานะคะสีเขียวอบอบ
ดาเอานี้อีก
จ้ามาเลยลูกนี่พี่สาวของเราแต่งตาให้นะคะอยากให้เป็นสีม่วงให้มันแบบแตกต่างกันนะคะโอ้ยขอบคุณนะคะพี่สาวจ๋า
แล้ววันนี้
ดาเอานี้
นี่ค่ะเหลือตัวสุดท้ายนะคะอ่า ไดโนเสาร์อีกหนึ่งนะคะนี่นี่น้องมินดาของเราไปเอามาระบายคนละสามตัวกับพี่อ่ะมินดาระบายไดโนเสาร์เหมือนแม่นะ
ไม่ได้แม่หน้าเขาสีอะไร
ส่วนพี่สาวของเราก็ สีเหลืองจ้ะ
ไม่ทำแล้วเจ้าดีเลยอะคะ
ส่วนพี่สาวของเราระบายพี่ชมีของเราระบายสิงโตอีกหนึ่งตัวนะคะสิงโตเจ้าป่าตัวผอมนะคะเป็นตัวสุดท้ายของพี่ชมีเหมือนกันคนละสามตัวกับน้อง
รูปแบบคอนเกตดูเยอะ
นี่ส่วนแม่ก็กำลังบรรจงสิงโตเอ้ย <laughs> แม่พูดผิดแล้วไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวนี้นั่นเอง โอ้โหมินดา มินดามีสลับสีไหมอะหรือสีน้ำเงินหมดเลย
อุ้ย
มีสลับสีไหม
ตลับตี
อืมมีสลับไหมอะ
ตลับ
นะ
อืม ไปมาตลับ
เอาเอาสีอื่นสลับได้นะ
โห
จ้าจะได้ติดด้วยนะมินดา โอ้โหสิงโตเจ้าป่าของพี่สาวค่ะเพื่อนๆ พี่สาวผมสิงโตเอาสีอะไรจ๊ะ
อ่าก็สีน้ำตาล
อ่าสีน้ำตาลแม่ผสมมาให้แล้วนะคะนี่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 
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ได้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 อยู่อืมเราจำกัดค่ะจำกัดในการผสม
เอือ
<laughs> เรามีแม่สีน้อยนะ ก็ระบายเท่าที่มีจ้ะแม่สีแม่สีแม่สีมันจะสามารถผสมแปรเป็นสีอื่นๆได้ถ้ามีสีขาวเนี่ยมันจะสวยมากเลยอ่ะ
แม่ยังระบายไม่เสร็จเลย
อืมเราอย่างสีชมพูเราก็เอาสีขาวผสมกับสีแดงเนี่ยเราก็จะได้สีชมพูนะเพื่อนแต่ว่าไม่มี โอ้โหไดโนเสาร์ของมินดาจะเสร็จก่อนแม่แล้วนะเนี่ยโอ้ยสีน้ำเงินวิบวับวิบวับเลย
ก็ของโพลี่ก็ เหมือนกัน
จ้าจ้า อุ้ยทาสิงโตเจ้าป่าโอ้โหตาแดงเถือกเลยนะจ๊ะ
เล่นโทรศัพท์เยอะ
ฮะสิงโตเล่นโทรศัพท์เยอะอุ้ยเห็นไหมเนี่ยตาแดงเลย <laughs> อาจารย์ระบายผมให้สิงโตหน่อยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ฐานฐานเป็นสีเขียวไหมแม่ออกแบบให้เนาะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะ
โอเค
นี่ระบายสีตรงผมสิงโตแล้วค่ะของพี่สาวผมสิงโตตัวนี้สวยนะจ๊ะมันเป็นแบบลายชัดมากเลยเนาะ เขาอ่าทำปูนปลาสเตอร์ตรงเนี่ยตรงพิมพ์อ่ะพิมพ์ผมของสิงโตตัวเนี้ยแบบชัดมากเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวแม่ระบายต่อ
แต่มันเหมือนหมูเด้งเด้งอ่ะ
จ้าลูก จะได้เสร็จสักทีนะคะ
แม่ระบายไม่เป็นอ่ะ
ตรงไหนแม่ช่วยพี่เชอมีตรงนี้ก่อน
น้ำเงิน
ระบายผมให้สิงโต <laughs> พี่เชอมีว่าแม่มันตะปุ่มตะป่ำจังเลยอะมันระบายยากมากเลยแม่ เดี๋ยวต้องมาจัดการสิงโตให้พี่เชอมีก่อนค่ะ
อีเหม็น
<laughs> มาต่อสีส้มของแม่นะคะ ไม่เสร็จสักทีค่ะ อืม ไดโนเสาร์ของแม่
แม่รู้เยอะมากเลยไหม นี่ดูแล้ว
จ้า
เยอะแบบเต็มกระดาษ
อุ้ย พี่สาว ทำไมสิงโตพี่สาวสวยอย่างเงี้ย
ไม่สวย
อุ้ยระบายฐานนี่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 เก็บรายละเอียดเลยจ้ะ นี่ที่แม่ระบายสีผมให้นะคะ อุ้ยสวยนึกว่าน้อยหนานะคะ เป็นเม็ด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 เหมือนน้อยหนาเลยอะ <laughs> ผมสิงโต
เลยอ่ะ
เนี่ยอย่างที่แม่บอกว่าพิมพ์ของเขาสิงโตตัวเนี้ยผมเขาแบบพิมพ์สวยมากเลยอะ ชัดเจนมากเลยนะโอ้นี่มินดาไดโนเสาร์มินดาใช่เปล่าโอ้น้องมินดาระบายสีน้ำเงินแจ่มมากเลยค่ะ และนี่ก็ของแม่ค่ะ
ยอมเพียเลย
<laughs> นี่ฝีมือแม่เด็กๆเป็นยังไง พอใช้ได้ไหมเอ่ยโอ้นี่นะคะ ได้รับความไว้วางใจจากลูกๆนะคะ ให้คุณแม่หนึ่งตัว สวยไหมคะ พี่สาวจ๋าเป็นยังไงเราระบายเรียบร้อยแล้วเนาะมีอะไรบ้าง บอกเพื่อนๆสิ
กบเบอร์หนึ่ง
หนึ่งกบสอง
อ๋อแต่พูดที่พูดจริง
ไดโนเสาร์ อ่ะ
ไดโนเสาร์เบอร์สองเสือเบอร์สาม
สิงโต
สิงโตเบอร์สามหมูเด้งเบอร์สี่สิงโตเบอร์ห้า
เอาหนึ่ง
หอยทากเบอร์หกไดโนเสาร์เบอร์เจ็ด
โอ้โห ทั้งหมดเจ็ดตัวครบเรียบร้อยนะคะ กับสีที่เราละเลงไว้เรียบร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าอ่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้สองสาวก็มามอบความสนุกสนานให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสวยงามนะอ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะ พี่ชามีจ๋าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ